ทำเองอร่อยเอง อี พี เจ็ด วันนี้ทำไก่ทอดซอสน้ำปลาด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะไปทำกันเลย ใช้สะโพกไก่สองชิ้นเลาะกระดูกออกเพื่อความฟินในการกิน ใช้ส้อมจิ้มเนื้อไก่นิดหน่อยตอนหมักจะได้ซึมเข้าเนื้อ หมักด้วยน้ำปลาและพริกไทย เราหมักไปประมาณ สิบ นาที ระหว่างรอหมักไก่เราก็ไปทำซอสกัน ใช้น้ำตาลมะพร้าว สี่สิบ กรัม น้ำปลา ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และน้ำเปล่า ยี่สิบ มิลลิลิตร ใช้ไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนเริ่มเหนียวก็ใส่ถ้วยไว้ก่อน จากนั้นเราก็เอาไก่ที่หมักแล้วเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย ยังคงใช้หม้อทอด Simplus ความจุ หกจุดห้า ลิตรตัวนี้เหมือนเดิม ใช้ไฟอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะทุกคน น้องก็จะออกมาแบบกรอบพอดี แค่เสียงก็รู้แล้วว่ากรอบจริง เราก็หั่นไก่แล้วก็จัดลงจานได้เลย โรยผักชีแต่งหน้านิดหน่อย ราดด้วยซอสน้ำปลาที่เราทำไว้ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็คือฟินที่สุด เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่าย วัตถุดิบน้อย ต้องไปลองแล้วนะทุกคน